สำบายดีน้องบอส บอสเอ้ย ทักทายสบายดี หาก็มาฮอดตอนค่ำเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้จะเพิ่มเติมจักหน่อย ทักทายผู้อยู่ต่างประเทศ อยู่ทุกหม่องทุกบ่อน พี่น้องผู้อยู่ฝั่งไทย คลิปนี้ก็จะนำเสนอพาเบิ่งพาชม เบิ่งหลานน้อยเลี้ยงขนม แล้วก็จะรายงานละเอียดเพิ่มเติมอีกเนาะ มีผู้ใหญ่ใจบุญทางฝั่งไทยเนาะ เห็นบัญชีไทย น่าสิเป็นทางฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะ ได้ซอยร่วมบุญเข้ามาเติมเลือดให้ครูบาเก 500 บาทเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นซอยมาทางท่านหมอ แล้วก็ป้าลองได้เป็นสะพานบุญให้เนาะ 500 บาทก็เอามาร่วมกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายมื้อนี้ มื้อนี้หั่นลดลงเนาะ 1,900,000 เนาะ ค่าหาหมอค่าเลือด 1,900,000 เนาะ ขออนุโมทนานำผู้บริจาคเด้อ อันนี้ก็เสียค่านู่นค่านี่เนาะ แต่ว่าก็หลุดผ่อนลง แล้วก็ป้าเม้าได้แบ่งน้ำใจเนาะ ให้ป้าลอง 200,000 กีบเนาะ พอได้ไว้ซื้ออยู่ซื้อกิน ก็เป็นเงินของอ้ายแม็กทิวแหละพี่น้องเนาะ แบ่งให้เพิ่น แล้วก็มีรายละเอียดจังใดเนาะ คันมีจังใดจังสิเว้าสู่พี่น้อง FC ฟังอีกเทื่อนึงเนาะ อันนี้เฉพาะมื้อนี้ อันนี้เนาะ เฉพาะมื้อนี้ เฉพาะมื้อนี้ที่ว่าจกเงินใช้จ่ายไปเนาะ แล้วก็ป้าเม้าได้ซื้อกินแหน่ ได้ซื้อกินก็บ่หลายดอกพี่น้องเนาะ ตัวซื้อกินนะ แต่สำหรับว่าให้ป้าลองนี่ 200,000 กีบ คันมีอิหยังเพิ่มเข้ามาจังสิเว้าสู่ฟังอีกเด้อ กับบัญชีก็สิพู้นแหละ บันทึกไว้อยู่ปึ้มพู้นละเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่ทันจบ บ่ทันจบส่ำนี้ ยังสิมีต่ออีกเนาะ เฮาก็พัวพันทางท่านหมอไว้ว่าคันมีผู้บริจาคก็สิได้ไปเติมให้เพิ่นอีก เลือดก็ขึ้น 17% ตอนนี้ อันเพิ่นเช็คเบิ่งตอนสิมาเนาะ ตอนแลง เบิ่งภาพไปนำ แล้วก็ฟังป้าเม้าเว้าไปนำ เลือดก็ได้ 17% ก็ติดตามไปอีกเนาะ ค่าอันนู่นนี่นั่นกะป้าเม้าก็สิลงบันทึกไว้เนาะ รายละเอียดมาแล้วจึงสิสรุปให้ฟัง อันนี้รายงานไปแต่ละขั้นแต่ละตอนเนาะ ว่าใช้จ่ายเท่าใด สำหรับป้าเม้าเองกะซื้อกินกะบ่หลายดอกเนาะ ซื้อกินกะมีตั้งแต่ อันเบิ่งป้าเม้าคำนวณเบิ่งก่อนเด้อ โตของป้าเม้าซื้อกินเนาะ ส่วนของป้าเม้าเนาะ ซื้อกินก็มีตั้งแต่ 30,000 กีบพี่น้องเนาะ ซื้อบ่หลาย ซื้อ 30,000 กีบมื้อนี้เนาะ เพราะว่าอาหารเพลนี่มีเจ้าศรัทธาใจบุญเพิ่นซื้อถวาย ก็เลยຫຼຸดค่าใช้จ่ายมื้อนี้เนาะ
สบายดี สบายดีบ่ สบายดีบ่น้อง
อิหยังก็ลูก
สบายดีพี่ลุง
<laughs> โอ้ย ซอยเวียกเอื้อยบ่ลูกบ่ โอ้ย โอ้ย น้องบอสเลี้ยงเป็น โอ้ ซอยเวียกเอื้อย โอ้ เก่งเนาะลูกเนาะ โอ้ เก่ง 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 เออ เอื้อยยิ้มเป้ย น้องเลี้ยงเป็นแล้ว ซอยเวียกเอื้อยแล้ว โอ้ย โอ้ย เก่งเนาะ โอ้ สมมันกินเก่งอยู่เด้ สมกินเก่งอยู่ ป้าเม้าเองก็ขออนุโมทนานำเนาะ ผู้บริจาคเลือด แล้วก็อนุโมทนาสาธุนำผู้บริจาคเงินช่วยเหลือเนาะ ซื้อเลือด 500 บาทเนาะ ขอให้บุญค้ำนำสู่ อยู่เย็นเป็นสุข สุขกายสุขใจ แล้วก็อ้ายแม็กทริวเนาะ พิเศษก็คืออ้ายแม็กทริวแหละเนาะ เพิ่นก็มาร่วมบุญนำผู้ 500 นะก็เนาะ พอดีป้าเม้าก็เอาจ่ายค่าเลือดค่าหมอไปมื้อนี้เนาะ
นำพยาธิ
เห็ดเผาะหนัง เฒ่าแพงเห็ดเผาะอีกแล้ว
หมอเอ็กให้มื้อนี้บ่มีหยังดีเบิด
เบากับ เบากับล้างเห็ด ถ้าป้าเม้าเว้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ บางเทื่อก็
บ่ เออ ไปเอ็กเบิ่งอีกแล้ว
เขาจัดยาให้เบิด 100,000
เอาอีกแล้ว ยา
เพิ่นถามเอายา หมอเพิ่นก็บ่ได้ให้ดอก
หมอว่าบ่เอายาดีเบิด ห่วย ดีเบิดจังได๋ว่ามันเจ็บ เอามา
ดีเบิด พอเพียงแต่กินข้าวบ่ถืกเวลา เจ้ากินบ่คะลำ ลาวว่า กินบ่ถืกเวลามันก็เจ็บ ลาวว่า มันบ่ได้เป็นหยัง ลาวว่า ลาวเว้าจังซี่เด้
เอ้ย ย้านพยาธิ
มันดีเบิด ลาวว่า ตับไตไส้พุง
มันเอ็กโกกับเอ็กอะ มันบ่ได้เห็นเด้เนาะ โตพยาธิเนาะ
บ่เห็นแหละเฮ้ย
เจ้าว่าแม่นบ่จัก สบายดีพี่น้อง มันคือสิเจ็บหลายปีแท้ 2 ปี 3 ปี ยาหยังก็เอา
พยาธิ
ใส่กล้องส่อง
พยาธิโตกลมบ่จักมันใสบ่
เออ
เอ้ย เว้าเป็นตาหน่ายเลย เว้า
กินยาหยังมันก็คือบ่เห็นออก มันคือสิทนแท้
ว้าย
หากบ่ได้อันถ่ายพยาธิ ท้องถ่ายปีละเทื่อ
ມັນອັນນັ້ນຢູ່.
ມື້ນີ້ມີອັນຊື້ຂອງກິນມາກິນອີກເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕິດຕາມເບິ່ງຕາມຄລິບເດີ ຄລິບຕໍ່ໄປຊິເອົາໃຫ້ເບິ່ງໃຫ້ຊົມ. ຄລິບນີ້ນຳສະເໜີກະລາຍລະອຽດເນາະ ຄ່າໃຊ້ຈ່າຍຂອງມື້ນີ້ ແຕ່ວ່າບໍ່ທັນສະຫຼຸບດອກເນາະ ມີແຕ່ລາຍງານໄປແຕ່ລະເທື່ອລະເທື່ອລະເທື່ອໄປເນາະ ແລ້ວກໍຊິໄປລົງບັນທຶກໄວ້ຢູ່ປຶ້ມພຸ້ນລະ ຄ່າໃຊ້ຈ່າຍ. ແມ່ນຫຍັງລູກ ແມ່ນຫຍັງ? ຫຶ? ອີຫຍັງລູກ? ໂອ້ ນ້ອງບອດເກັ່ງເດ້ມື້ນີ້ ຊ່ອຍວຽກເອື້ອຍແຕ່ຫຼາຍເນາະ. ໂອ້ ອີຫຼ້າພັດບໍ່ຊ່ອຍຕິ. ໂອ້ ອີຫຼ້ານີ້ເນາະ ແຍ່ແລ້ວ. ອີຫຼ້າບໍ່ຊ່ອຍບອດ. ໃສລູກ ໃສ? ອີຫຼ້າບໍ່ຊ່ອຍບອດ ບອດຊ່ອຍເອງ. ອີຫຼ້າບໍ່ຊ່ອຍເອື້ອຍບໍ່ລູກບໍ່? ອໍ ອີຫຼ້າ ໂອ້ໂຫ ມັນຊິອັນຖືກເອື້ອຍເດ້ລູກ ເກັບ ເກັບ ເກັບໃສ່ຕູ້ພຸ້ນລະ. ອີຫຼ້າບໍ່ຊ່ອຍບອດບໍ່? ໃສອີຫຼ້າ ທັກທາຍ FC ດູຫຼ້າ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.
ໜັງອີຫຍັງອັນນ່າອີຫຼ້າ? ໂອ້ຍ ໜັງກາຕູນ. ບອດ ແລ້ວລະບໍ່ ລ້ຽງຂະໜົມນະລູກ?
ແລ້ວແລ້ວ.
ໂອ້
ເຊວເຊວ. ໂອ້ຍ ໂຄດເທ່ ຄຳແງ່ຄຳນັ້ນ ເອົາແຕ່ເອັດ
ໂອ້ຍ ນອນຢູ່ໃສຈັ່ງໃຫ້ຍຸງຫາມ?
ນອນປີ.
ໂອ້ຍ ມານອນຫຍັງນັ້ນນີ້?
ເຂົ້າເຮືອນບໍ່ໄດ້.
ໂອ້ຍ <laughs> ທ່ານຜູ້ຊົມຈ໋າ ໂອ້ຍ ຢາກຫົວ ມື້ຄືນນີ້ຄຶດສວດ ອ້າວ ອີນາງ ເກັບລົດໃຫ້ເອື້ອຍແທ້ແມ່ວ່າ ຝົນຕົກມື້ຄືນນີ້ ຍ່າງເມືອບໍ່ໄດ້ຂີ່ລົດເມືອ
ວ່າຢູ່ ລົດໄດ້ໂຊນຫົວຕາຍບໍ່ ຄືມາຖິ້ມໄວ້ໃນນີ້ວະ.
ຫົວຍັງຝົນຕົກແຮງ ປະແລ້ວເຮີ້ຍ ບໍ່ຂີ່ເມືອແລ້ວ ຂອງຈັກຖືພີສັງແດ່ ອີລຸງຕຸງນັງກໍເລີຍຍ່າງເມືອ. ເຫັດເຜາະບ້ານເຮົານີ້ກໍຍັງອອກກຸບຢູ່ເນາະ.
ມາລ້າງເຫັດຊ່ອຍອ້າຍເລັວໆ.
ເວົ້າແລ້ວກໍປະເທດລາວຍັງອຸດົມສົມບູນ ກໍຍັງຫຼາຍຢູ່ ໝ່ອງອຸດົມສົມບູນ. ຫາກທາງບ້ານ
ມາລ້າງເຫັດຊ່ອຍອ້າຍ ມັນຈັ່ງຊິແລ້ວໄວ.
ທາງບ້ານເຮົານີ້ຢາກອັນນັ້ນແຫຼະ ຢາກອຶດແຫຼະ.
ໂອ້ຍ ນ້ອງເວົ້າໃຫ້ຍັງບໍ່ຕື່ນ ນ້ອງເວົ້າໃຫ້ວ່າອີຫຼ້າບໍ່ຊ່ອຍ ກໍຍັງເຊີຍຢູ່. ໂອ້ຍ ອີຫຼ້ານະ
เรื่องของใครของมันบ่ล่ะ
ละ ฮะ อิหยังเกาะ ว่านี่ได้เกาะ
มีแต่เลี้ยง
ฮะ ว่านี่ใด
มีแต่เลี้ยงก็เลี้ยงเลย
คิ้วเพิ่นน่ะนะ โพดโพ
คิ้วกู
ว้าย <laughs> อย่าเว้าแนวนั้นลูก คิ้วเอ้ยบ้า เบิ่งสิเอิ้นอยู่เอาข้าวบอส บักบอส บักบอส
บ่แม่น
บักบอส
บ่แม่นบักบอส
ว่าแนวใดซะ
บอส
เออ แนวน่ะบ่ <laughs> โอ้ย แนวน่ะบ่ลูก เบิ่งป้าสิเอิ้น บักบอส ว่าแนวใดซะ
บอส
โอ้ แนวน่ะบ่ลูก แนวน่ะบ่ โอ้ แนวน่ะหั่นแหละ <laughs> แกล้งน้องบอส เอาจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้า ขออวยชัยให้พรทุกท่านจงโชคดีมีความสุข สบายดี